เชียงใหม่เจ้า มาเดินแอ่วตี้บิ๊กซีดอนจั่นด่วน
จองรถ
ในงานลุ้นรับโชคถึง 5 ชั้น ชมมินิคอนเสิร์ตฟรีจากอ้ายเอ็ดดี้ตลาด
ฟรีทุก
อย่างในงาน ของกิน ตุ๊กตา ขนม แล้วถ้าใครเป็นสายติ๊กต็อกมาถ่ายคลิปก็ลุ้นรับเงิน 2,000 ไปเลย งานเขาจัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคม คือมางานนี้แค่ลงทะเบียนแป๊บเดียวก็คือเตรียมตัวเตรียมใจรับของรางวัลไปเลย ภายในงานก็มีรถโตโยต้าทุกรุ่นมาให้ชมกันสวยงาม บ่ว่าจะเป็นโตโยต้าครอส เอทีฟ หรือว่ารุ่นไฮลักซ์ อย่างไฮลักซ์แชมป์รุ่นนี้ผ่อนสบายแค่ 5,590 บาท แปลงโฉมเพชรช็อปสามารถขับไปหาลูกค้าได้ทุกที่ จุดเด่นคือปรับให้พื้นที่ใช้สอยได้แบบกว้างขวาง หรือจะปรับเป็นรถบ้านแบบนี้มินิคาเฟ่ก็คือน่ารักจุดใจ จะไปออกแคมป์ออกอีเวนต์ก็คือจัดหมดได้เลยจ้า ของเล่นในงานคูลเลิศโตโยต้าอินทนนท์ก็คือเสิร์ฟทั้งปาลูกดอก มีของกิจกรรม ที่นี่ทั้งเสิร์ฟของกิน น้ำหวาน ป๊อปคอร์น ไอศกรีม ขนมคุกกี้คือมาหมด ลงทะเบียนแล้วมาเล่นวงหมุนล้อกัน ปรากฏว่าได้ปากกาเจ้า ไปกันต่อ มีทั้งโยนลงห่วงแล้วก็ลูกกลิ้ง อันนี้ต้องใช้สมาธิมากพวกเธอ แล้วยังไม่หมดเท่านั้นนะ สำหรับคนที่มาในงานพร้อมจองรถ รับโชค 5 ชั้นไปเลย โชคที่ 1 บัตรเติมน้ำมัน ปตท. 2,000 บาท โชคที่ 2 ลุ้นรับทองคำสลึงจำนวน 5 รางวัล โชคที่ 3 ลุ้นรับส่วนลดเงินสดสูงสุด 25,000 พิเศษ โชคที่ 4 ลุ้นรับกับ iPad Air และโชคที่ 5 ลุ้นรับสร้อยคอทองคำมูลค่า 1 บาท อุ้ย รางวัลรวมกว่า 100,000 บาทเลยทุกคน แล้วอย่าลืมมาเต้นมาจอยกับพี่เอ็ดดี้ตลาดแตก แล้วดาวติ๊กต็อกต้องห้ามพลาด เพราะมาถ่ายคลิปในงาน ลุ้นรับเงิน 2,000 บาท เมื่อมีคนมากดหัวใจสูงสุดภายในงาน รอฟังผลวันที่ 27 นี้พร้อมติด2แฮชแท็กนี้ไปเลยจ้า แล้วมาแอ่วตี้งานกันนี้นะ